ปังปุริเย่กันไปแล้วนะฮะคือแบบว่า <laughs> แล้วปังมากๆจริงๆนะฮะโอ้โห ทั้งในเรื่องของคือประสบการณ์โดยรวมกันเลยดีกว่านะฮะเกี่ยวกับการที่จะได้ใช้ซูเปอร์แอปนี้ Gojek ดาวน์โหลดได้เลยนะฮะย้ำอีกครั้งอย่างที่คุณพิญญาได้บอกเมื่อสักครู่นี้ถ้าดาวน์โหลดแล้วตอนนี้ได้โปรโมชั่นดีมากๆคือแทบจะเหมือนส่วนลด 50% กันไปเลยนะครับทั้งในเรื่องของการใช้ง่ายทั้งในเรื่องของความส่งไวทั้งในเรื่องของประสบการณ์โดยรวมและโปรโมชั่นดีๆที่บอกเมื่อสักครู่นี้ที่มีอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับแล้วก็มาถึงตอนนี้ช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยกันแล้วนะครับผมได้ฟังจากฝั่งแอปพลิเคชันจากฝั่งแบรนด์เป็นที่เรียบร้อยจากการ rebrand ครั้งยิ่งใหญ่วันนี้คืออีกหนึ่งวันดีๆเลยนะฮะมาฟังจากฝั่งคนใช้งานจริงกันบ้างดีกว่าหลายพันคนที่อยู่ตอนนี้พร้อมแล้วหรือยังแต่ไม่รู้ไอบอกพุ่งไปถึงเท่าไหร่แล้วนะฮะแต่เชื่อว่าน่าจะสูงมากๆแชร์ไลฟ์นี้กันเยอะๆเลยนะฮะเพราะช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยดูอยู่ตอนนี้ใครที่อยู่ในงานนี้มีกล้องหยิบกล้องขึ้นมาให้พร้อมครับแล้วขอเสียงกรี๊ดดังให้กับMewSuppasitและGulfKanawutครับ เย้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ฮัลโหล อ่ะเชิญนั่งเลย
ครับผม
มาพูดคุยกันหน่อยนะครับก่อนอื่นเลยอยากให้ทั้งสองคนทักทายทุกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ที่ดูผ่านทางไลฟ์ด้วยหลายพันชีวิตเลยครับ
ครับก็สวัสดีพี่ๆแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับผม GulfKanawut นะครับ
มาเลยครับผม
<laughs> ดูตื่นเต้นนะครับนะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแอร์เย็นด้วยครับ
ก็สวัสดีทุกคนครับผมที่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ทางไลฟ์ด้วย MewSuppasit ครับผม
นี่ตื่นเต้นเพราะแอร์เย็นหรือตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้นั่งห่างจังเลย
ช่วงนี้ social distance นิดนึงครับ
<laughs> เนอะ โอเคมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะฮะสองคนนี้แน่นอนก็ใช้บริการเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนก็ใช้บริการเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะเมื่อกี้ก็ได้ฟังรายละเอียดกันไปแล้วทั้ง Go Food นะฮะสั่งอาหาร Go Ride ขับขี่รับส่งหรือว่าพี่วินนั่นเองนะฮะ Go Send ส่งพัสดุนะฮะแล้วก็ Go Pay ในเรื่องของจ่ายตังค์ถามไลฟ์สไตล์สองคนหน่อยว่าแบบมีใช้บริการแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วไหม
สำหรับผมก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างบ่อยครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มีไวรัสโควิด
อืม อ่าฮะ
-19 ระบาดด้วย
ครับ
เราส่วนใหญ่ก็จะแบบอยู่แต่ห้องอยู่แต่อะไรอย่างนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมจะใช้บริการพี่เกตครับ
อ่าฮะ อื
ใช้ในการสั่งอาหารหรือสั่งข้าวอะไรอย่างนี้มากินที่ห้อง
ม อ่าฮะ
ซะส่วนใหญ่
เนอะอ่ะงั้นแปลว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปก็จะต้องเป็น
ใช่
Gojek แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อใส่สั่งแบบอาหาร
ใช่ครับผม
ตอนนี้ใช่ไหมอ่าฮะ พี่มิวละฮะ
ของผมนี่สดๆร้อนๆเลยเมื่อเช้าครับผม
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าเมื่อเช้าเราสองคนไปถ่ายโปสเตอร์มาเมื่อเช้าของซีรีส์ครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วคือมันตื่นเช้ามากทุกคน7 โมงเช้าต้องไปถึงแล้ว
อ่าฮะ
ลืมชุดวันนี้ครับชุดงานนี่แหละครับผม
<laughs> เอางานนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็เลยสั่งให้ส่งมาที่นี่ครับผม
เออดีเลย
ใช่ผมเป็นคนที่แบบขี้ลืมมาก
ใช้โกเซน
ๆใช่
สบายเลย
ถ้าไม่มีก็ไม่มีชุดในวันนี้ครับ
แหมน่าจะไม่มีนะฮะล้อเล่นล้อเล่น
เอาเดี๋ยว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 
<laughs> เอาอยากจะถามสองคนว่าแล้วมันช่วยให้ EnjoyTheFlow ยังไงอันนี้คือแคมเปญของเราไงถูกไหม EnjoyTheFlow ในมุมของพี่มิวนี่มัน EnjoyTheFlow ยังไงฮะ
โอ้ต้องบอกว่าทำให้การทำงานต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นมากจริงๆ เพราะว่า
อืม
บางครั้งเนี่ยเวลาเราไปงาน หรือว่าอยู่ที่บ้านก็เหมือนกัน การที่เราต้องขับรถไปซื้อของเอง หรือว่าเราต้องกลับบ้านไปเพราะเราลืมไง
อ่าฮะ
แล้วกลับบ้านไปเอาของมันเสียเวลามากๆครับผม
โหเยอะมากอืม
มันช่วยในการบริหารเวลาได้ดีมากขึ้นเยอะมาก
จริงก็ใช้ชีวิตได้แบบ flow มากขึ้นเลยเนอะ
ใช่ครับ
พี่กลัฟครับ
ของผมก็จะคล้ายๆกันครับเพราะว่า
อือหือ
อย่างแบบวันไหนที่แบบ ช่วงนี้ก็แบบรถก็เริ่มกลับมาติดแล้วด้วยแล้วเราแบบขี้เกียจออกไปซื้ออะไรเองเราก็ใช้บริการ
อือหือ
Gojek ได้
อืม
ใช่ครับแล้วแบบ
ถูกต้อง
เหมือนที่พี่มิวพูดเมื่อกี้ที่บอกว่าลืมของเงี้ยผมก็เป็นเหมือนกัน
อ่าฮะ
แบบเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ลืม
อ่า
คือเราก็จะมี GoSend คอยช่วยเหลือเราอยู่ทำให้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ใช่ ถูกต้องแต่ก็แน่นอนน่าจะมีส่งของให้กันและกันบ้างไหมอ่ะใช้โกเซนส่งให้กันและกันไหม
โอ้ยถ้า ให้กันและกันไปส่งเองดีกว่าครับผม
เฮ้ยโอ้ยชอบคำตอบนี้ชอบคำตอบนี้
เพราะเจอกันเกือบทุกวัน
<laughs> เออก็เจอกันอยู่แล้วใช่ไหมเออน่ารักมากๆเลยนะครับและแน่นอนเมื่อกี้กลัฟบอกแล้วว่าก่อนหน้านี้ก็จะใช้ Get ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วได้โหลด Gojek มาแล้วหรือยัง
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยแล้วด้วยเหรอพี่มิวอ่ะเมื่อเช้าก็ส่งมาแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เรียบร้อยแล้วครับ
เอาเรียบร้อยไหน
ตั้งแต่เช้าแล้ว
อวดให้ดูหน่อยดีกว่าอวดให้ดูหน่อยมันก็มีแล้วเช่นเดียวกันนะครับนี่
ได้
บอกเลยว่าดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะฮะ Gojek แล้วก็โปรโมชั่นเพียบเลย
มองเห็นไหมครับ
นี่ <laughs> โอเคเป็นไอคอนอยู่ตรงนี้โอเค
ตรงนี้เลยหน้า
อ่าฮะ
display
นี่หน้า display หน้า home ตรงนี้เลยนะครับเยี่ยมมาก <laughs> แล้วจะบอกว่า คือทุกคนแบมอยากให้ลองอันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะเพราะว่าวันนี้ก็เพิ่งได้ register ชอบมากเวลา register มันจะมีต้องกรอก OTP ถูกไหมฮะแล้ว OTP เนี่ยมันก็จะอยู่ใน message แต่อันนี้เลิศมากคือไม่ต้องเข้าไปใน message เพื่อไปจำเขาเหมือนใส่ให้เลยเพราะเหมือนรู้แล้วว่าเครื่องนี้ที่เป็นตัว apply แล้ว message ก็เข้าเครื่องนี้งั้นตัวเลขจาก OTP มันก็เข้ามาตรงเลยคือแค่ประสบการณ์แรกก็แบบขนาดยังไม่ได้ใช้ตัวแอปพลิเคชันเลยนะมันก็เป็น super app แล้วอ่ะเนอะ ทั้งสองคนก็โอ้โหน่าจะแบบใช้แล้วชอบมากๆอย่างแน่นอนเลยถูกต้องไหมฮะอย่างที่บอกนะฮะดาวน์โหลดกันได้เลยนะฮะทั้งApple Store แล้วก็ Google Play เลยนะฮะ Gojek พิมพ์ไปเลย GOJEK นะครับผมและเห็นว่าหลังจากนี้สองคนไม่ได้แค่แบบว่ามาเจอกันในวันนี้ถูกต้องไหมแล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมทางด้านล่างนะฮะติดตามไลฟ์อีกช่วงหนึ่งด้วยแต่เห็นว่ามีไปต่อไปเรื่อยๆด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมีไปโรดโชว์กับทาง Gojek ครับแล้วก็จะมี
TikTok
ไอ้ห่า
เป็น TikTok Challenge
โอ้โหรอดูมีท่าแล้วหรือยังซ้อมแล้วหรือยัง
เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับรอติดตาม
เราติดตามเหรอพี่มิวเราติดตามได้ที่ไหนบ้างฮะ
ก็ติดตามได้ทาง Facebook ของ Gojek เลยครับผม
Facebook Gojek Thailand นะครับผมมีกิจกรรมต่อเนื่องกับทั้งพี่มิวแล้วก็พี่กลัฟอย่างแน่นอนเลยนะฮะสุดท้ายนี้อยากให้สองคนนี้เชิญชวนสักหน่อยว่าพูดอะไรกับแฟนๆที่ดูอยู่ตอนนี้และอยากจะมาซะเหลือเกิน เชิญฮะใครตอบดี
ครับก็ยังไงก็ฝากพี่ๆแฟนคลับด้วยนะครับฝาก Gojek ด้วยนะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้พี่ๆเนี่ยช่วยทำให้เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตได้เยอะมากจริงๆครับยังไงก็ฝาก Gojek ไว้ด้วยครับ
เนอะให้ EnjoyTheFlow กันเลยเนอะ
ใช่ก็อย่างที่น้องบอกมาก็
ทีเดียวครับ
EnjoyTheFlow ครับผม แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับผม
นี
ก็ฝากทุกคนช่วยดาวน์โหลดกันด้วยนะครับ
่ เออน่ารักมากๆนะครับฝากผลงานสักหน่อยดีกว่าสองคนนี้
ครับก็เดี๋ยวจะมีTharnType The Series ซีซั่น2ครับซึ่งเพิ่งถ่ายจบไป
อ่า อ่า
เร็วๆนี้ก็น่าจะได้รับชมประมาณปลายปีครับ
ปลายปีนี้รอดูได้เลย
ช่วงเดือนพฤศจิกาครับผม
อ่าฮะเป็นแบบวัยโตขึ้น
โตขึ้น7 ปีครับผม
เออโตขึ้น7 ปีแต่รักหวานขึ้น
ใช่ หวานขึ้นหรือเปล่าไม่รู้
ก็เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น
ผู้ใหญ่ขึ้นก็อาจจะหวานขึ้นด้วยเนาะ
มันก็จะแบบมีอะไรที่มันเยอะ
มีอะไรมีอะไรคือมีอะไร
ที่มันเยอะกว่าในวัยเรียน
มีอะไรที่เยอะกว่าในวัยเรียนด้วย
ใช่ครับ
ยิ่งถามยิ่งลึกนะฮะ <laughs> รอดูปลายปีแล้วกันนะครับผมส่วนตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆขอเสียงปรบมือดังๆครับมิว-กลัฟครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เย้
ขอบคุณมากครับผม
น่ารักมากๆเลยนะฮะเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะฮะถ่ายภาพกับท่านผู้บริหารของเราเลยนะฮะ Gojek Thailand นะครับโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณพิญญานิตยาเกษตรวัฒน์ครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ Gojek ประเทศไทยเรียนเชิญถ่ายภาพกับน้องๆเลยนะฮะ นี่แหละครับประกาศสักดาแล้วนะว่า Gojek is here นะฮะ